สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปขายพระที่ตลาดแยกช้างนครนายกนะครับนี่ก็เป็นพระเครื่องบางส่วนของเรานะ นี่วันนี้จะขายได้หรือจะขายไม่ได้เลยไปดูกันครับสวัสดีครับ
ผมโอนนะ
ครับได้ครับพี่4,300 600ได้ไหมครับพี่ ได้เปิดดูเลยครับพี่
ธนาคารครับ
ไทยพาณิชย์ครับพี่ ไทยพาณิชย์588ครับพี่
เลขครับ 588
251ครับพี่
251
2พี่
กฤษดานะฮะ
ครับกฤษดาพิจิตรครับพี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่นะ แป๊บนึง
ตลกนะตลกอะไม่
3 บาทได้ไหมครับ
เท่าไหร่แล้วครับพี่
เอา
300
อ่ะแบ่ง เอ้ยถุงใบ
อันนี้มันจบ
<laughs> พี่ขอถุงใบ
อันนี้มันจบตั้งนานแล้ว พี่เลิฟสวัสดี
ก็คงเนี่ย
ไปรับไหว้ด้วย
พ่อคงเหรอ
อะไร ไม่เอา
ผมไม่
ไม่เอา
7 บาทได้ไหมพี่ ไม่รู้รุ่นไหน
พี่เบิร์ดมาเอาไปหมดมันขายไม่ได้เหรอวะ
3 บาทได้ไหมครับพี่
อย่าสวดไม่เอา
ขายได้ประมาณ 400
เอา400พี่เอา400 400 แบ่งให้
ไม่
มันซื้อมาโยกขายหมดปีผมก็ขาย
บัญชีไทยพาณิชย์ครับลูกพี่
เลขครับ
588ครับ
588
ครับ251ครับ
251
2กฤษดาครับพี่
588251
ครับพี่ไทยพาณิชย์นะพี่
ขอยืมครับ
วาง
พี่เบิร์ดขาย ที่แรกก็เข้าใจว่าขายสร้างบ้านนะตอนนี้แม่งก็แบบขายสร้างคอนโดอ่ะ
โทษที
ครับครับ
อันนี้เดียวเท่าไหร่พี่หรอ
เยเดียว8,000
ผมว่า1,500เลย
พี่เรา400ได้ไหม
ผมว่า1,500ครับ
เอาไปดิแบ็คกิน
ต่อได้พี่
อันนี้
ต่อได้เลยพี่
อันนี้องค์เท่าไหร่พี่เรา
ต้องเกรงใจลูกพี่
ขายได้อะไรไม่รู้จริง
ผมขอดูก่อนนะ
แล้วแต่หนูว่าเอาสิ
ขออนุญาตเลยพี่หรอ
โทษนะครับพี่โทษนะครับ
ได้อะไรอ่ะได้อึ้งเลย
ผมว่าไหร่พี่เยอะ
เกลียดเดือนว่ะ
คู่นี้1,500ได้ไหมพี่
ๆตอนนี้อันนี้ผมขายได้300
หรอขายได้ไม่แพงหรอพี่
ไม่แพงพี่
อันนี้ 600ได้ไหมครับพี่
องค์ละ 500
ไม่
<laughs> ได้อะไรพี่ลอง
พี่เรา คู่นี้300ได้ไหม
ขายได้250เอง
ขายได้เลยละสอง
อะไรนะจิม
คู่นี้สาม
เอาไปดิจิมเอาไปดิ
เป็นเท่าไหร่ละ อันนี้
นี่เอานี้เอาวางนี่เลย
400 300 700นะ
ครับ
โอเค ครับ
อันนี้300
โอ้
300อันนี้จ้ะขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่
ได้ข้าม5,000ไหมวะ
เฮ้ยไม่ได้เพื่อนเอ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้น้องรัก
พี่ขอดูอันนี้หน่อย
ยำหมูเด้ง
พี่เราดูนี่เลย
ได้
วันนี้ก็เตี๋ยวต้มยำหมูเด้งนะ
3 บาทได้ไหมไม่ค่อยสวย
ได้400จริงอาจารย์ ได้400จริงครับอาจารย์
3 บาทแล้วกันเนี่ย
เอาดิแบ่งพี่แบ่งไม่สวย
พี่แบ่งเถอะ
อันนี้ไม่ค่อยเนาะ
รุ่นใหม่กันหน่อย
โอ้ <laughs> ได้600จริงครับพี่เอางี้ผมแบ่งให้1,100คู่นี้เหรียญละ 550มันแถวบ้านอะพี่ผมไม่ค่อยออกสนามนะหรือแถวบ้านใช่
นี่เท่าไหร่
หรือแถว
เดี๋ยวไปก่อนนะเราเดี๋ยวมา
ครับ ไปซื้อหน่อยไป เท่าไหร่
6,500
6,500
เพื่อนผมบอกวันนี้ขายไม่ดีแล้วครับแต่ขายไม่หยุด
แม่งขายอยู่คนเดียวเลย
ผมเปล่าเพื่อน
เอานับดินับดิ
นับดินับดิ
ซื้อเป็นกองเลย
หรือเป็นกองไง หรือใส่ถุงให้เขาหน่อย ตอนเช้าไม่ได้ถ่ายเสียดายที่ไหน
ได้เหรอต่อมา
เออ ขายไปหลายหมื่นไม่ใช่ไม่ได้ถ่าย
มันก็เหมือนขายไม่เยอะนะแต่แม่งขาย
เนี่ยคือกำไรแล้ว นี่เรา
995พี่นับ กำไรตั้งแต่ตี 5แล้ว ใส่ถุงรวมดิ รวมนี่เลยไหม
อันนี้มันเลยหรือเปล่าพี่
ตัวนี้เก็บหรอมั้ง
บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้ครับ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้า เพราะว่ากลัวของหายด้วย แล้วก็ไม่มีคนช่วยเจรจาช่วยเปิดปิดตู้ แต่รอบหน้าจะมาทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้รับดูรับชมกันใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ